ให้ข่อยขึ้นทางเทิงมาดิ
บ่
เอาซื้อเสือไปเบิ่งดิ เอาเบอร์โทรเจไว้นะ เดี๋ยวสิ ขึ้นไปทางเทิงเลยค่อย ขึ้นมา อ๋อ
สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้ก็ อาหารน้องทรายทองนะคะ มีต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ
ไป
นะคะ
ไปแก้เพชรสร้างคนได้นี่
เหมาสวนเลยค่ะเหมาสวนนะคะนี่เหมาสวน
สร้างเจ้าสิ
เหมาสวนเหมาสวน
ค่อยๆขึ้น
ทรายทองกินเป็นรถหกล้อเลยนะคะแม่ คุณยาย ยืนรออยู่
อันเจ้า
จ้า
ต้นสร้างบ่ได้ครับ
เออสั่งน้ำเพื่อนนี่ละ จ้า
เนี่ยคือว่าไปอยู่ศูนย์นำ
ศูนย์ไหน
คือยังก็ คือยัง
ชื่อยายวันเพ็ญจ้ายายวันเพ็ญ
อันเจ้า วันเพ็ญ เจ้าวันเพ็ญ ชื่อวันเพ็ญ
อาหารหมูทรายทองนะคะแม่แม่จ๋า
เห็นเขาอยู่เขาดีใจค่ะ
อาหารรถ ฮะ จ้านะคะ เสบียงน้องทรายทอง
เหลือหลายบ่เจ้า ครึ่งรถสิ เดี๋ยวจันอ้อยหวานหวานเด้อจัน อ้อยหวานเด้อ
นั่นเลยหาไว้ให้ในสักสวนหนึ่ง หาไว้ให้สักสวนหน่อยเด้อ ถ้าว่าอ้อยเยอะน่ะ
อ้อยหวานอีหลี
จ้า
อ้อยต้นนี้หวานอีหลี
ฮะ
ผมตีนี่แค่นั้นนะ
จ้า หาไว้สักสวนหน่อยจะซื้อนะคะ มาไล่ให้แม่ดูนะคะนี่ให้แม่ท่านใดสนใจนะคะซื้อ <laughs> ซื้ออาหารให้น้องทรายทองได้คุณแม่จ้านะคะเหมารถลำเลยนะคะคุณแม่ ลำหกล้อหนึ่งเลยนะคะนี่
หมอลำของ
<laughs> เหมาลำเหมาลำนะคะนี่
โอเคมาแต่บ้านดูเลย
เท่าแก่มาจากดูนานะคะนี่
เดี๋ยวข้ามไป
เท่าแก่ขาย
ดูมาเลย
อาหารช้างนะคะ วันนี้ จับจองกันได้ค่ะนะคะ
มีอะไรคุยกันได้นะจ๊ะ
ราคากันเองนะ <laughs> ราคากันเองราคากันเอง
ไอ้ต้น
แต่ยังไม่ได้คุยราคานะคะนี่ยังไม่ได้คุยราคา
อาจารย์ไอ้ต้นกระเทียมมันกินบ่
บ่
บ่กินดิ
มีแต่ต้นฟอน
<laughs>
เรียนบ่แม่นงัวเนาะ
อืม
งัวกินอยู่งัว
โทษเด้อโทษเด้อโดนไข่บอ
งัวมักแล้วงัว
เนี่ยก็สนับสนุนได้นะคะคุณแม่จ๋านะคะ ราคาเท่าไหร่นี่ราคาเท่าไหร่เมาลำนี่ <laughs> ต่อรองเนี่ยต่อรองนะคะ
เจ๊
ธุรกิจขาย อาหารช้าง
ขายเหยื่อขายเหยื่อ
ขายเหยื่อช้างเหรอ
อืม
จ้าแค่นี้ราคาสวัสดีค่ะ